ดูครับจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ อุ้ย ยังไม่ขึ้นครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่องคนสกาวนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาติดตามชมหน้างานเทดิน เนี่ยครับ งานขุดลอก ชลประทานห้วยจระเข้มากเหมือนเดิมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เรา เนี่ยครับมา มาถมด้านเดิมเนี่ยครับด้านที่ทำถนนขึ้นไปเทดินด้านนู้นนะครับ เนี่ยครับ ทำถนนกลางน้ำเลยนะครับทำผ่านน้ำเลยนะครับ เอาดินมาทำแนวคันแถวนี้ครับบริเวณนี้ครับ นู่นจะเป็นประตูน้ำนะครับ ข้างบนนู่นเป็นถนนครับ ครับท่านผู้ชม พามาดูเจ้า แคททิวรา ดี สาม ซี กันครับ เดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมดู นะครับมาดูการทำงาน เนี่ยครับถอยเทดินทางเนินๆครับฝนเพิ่งลงไปเมื่อคืนเนี่ยครับ ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมดูชัดๆครับมาแล้วครับเจ้าฮิโน่โปรเฟียครับ มาดูครับจะมีช็อตเด็ดให้ดูหรือเปล่าครับตัวแรงประจำทีมงานครับ นี่ครับ อ้าวลงครับ สายลงไปแล้วครับ เอาแล้วครับอยู่แล้วครับ ยกเลยครับ โชเฟอร์บอกว่าไม่สนใจครับรถแรงอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับ เอาเลยครับ อยู่เลยนะครับ แต่มีตัวช่วยครับ ฮิโน่โปรเฟียครับ เครื่องดับครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ลงไปครึ่งล้อครับด้านซ้าย มาดูครับจะแก้ปัญหายังไงครับ นะครับโชเฟอร์ลงมาดูแล้วครับ ลงไป ครึ่งล้อครับ หนืดนะครับถนน ดินเหนียวด้วยครับ อ่าครับ ด้านนู้นเป็นพี่หลงนะครับกำลังถอย ถอยเข้านางานอยู่ครับ มาแล้วครับ พระเอกของเรามาแล้วครับ เจ้าแคทดีสามซี เสียดากแล้วครับ มาชมครับ ภาพไม่ค่อยนิ่งขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจให้คนซอกกาวนะครับ ชมภาพสวยๆครับ เอาแล้วครับ เริ่มดันแล้วครับ เอาดูครับจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ อุ้ย ยังไม่ขึ้นครับ เรียบร้อยครับ ท่านผู้ชมมาดูมุมสวยๆครับวันนี้ เรียบร้อยครับด้านโน้นเจ้าหลงเทแล้วครับ หลงไม่มีปัญหาครับท่าน ชมภาพสวยๆครับ รถแทรกเตอร์ครับค่ายแคทครับ ตัวแรงครับตัวนี้ ดูการดันดินครับ นะครับสบายสบายครับ มาดูพี่หลงครับ ให้ท่านชมดูพี่หลงครับ ครับถอยเข้าแนวนู้นนะครับดัมแมนกำลังโบกอยู่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนซอกกาวด้วยนะครับ ไม่ได้มาถ่ายทำการทำงาน ที่ชลประทานห้วยจระเข้มากของเราหลายวันเหมือนกันครับ วันนี้วันนี้มาทำให้ท่านผู้ชมได้ชม นี่ครับ มาดู โกปิโก้ เอส เค สองร้อย รุ่นสิบครับ วันนี้ มาทำงานด้านนี้กันครับ ด้านนู้นถมเต็มแล้วนะครับที่ผมถ่ายทำให้ดูตั้งคลิปที่ผ่านมา เลยมาดูด้านนี้ครับถมที่เนินๆทำแนวดินเนินๆดีครับ หวังว่าวันนี้จะมีช็อตเด็ดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ ตามมาด้วยโกปิโก้ เอส เค รุ่นแปดนะครับนู่น ด้านนู้นนะครับ นี่ครับ เจ้าฮีโน่ กำลังถอยมาครับ หัวแตงโมนะครับ เจ้าซูโม่ครับ ร้อยเจ็ดห้าแรงม้าครับ วันนี้ไม่มีฝุ่นครับวันนี้เมื่อคืนฝนลง พายุครับ เอามาดูครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
รุ่นสิบมาช่วยเกลี่ยดินครับ เล็งทำถนนนะครับต้องใส่ยาวดินไปลง แนวนู้นนะครับ ถอยแบบสบายสบายครับ